คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ รถแฮชแบ็ก5ประตู รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน ทั้งสีดำและสีเทาดำค่ะ สีดำก็ถูกดูเท่ สีเทาดำก็ดู cool นะคะ ใครสนใจรถแฮชแบ็ก5ประตูนะ วันนี้เอามาประชันโฉมกันเลย เป็นตัว 1.2 สปอร์ตปี 2022 การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือ 2 คัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมกับรถ Eco Car รถแฮชแบ็ก5ประตู รถสำหรับคน cool ๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รถอเนกประสงค์นะคะ รถประหยัดน้ำมันด้วยนะกับ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022 ค่ะนะการันตีสภาพเดิมไม่หลักหมื่นค่ะพี่จ๋าใครสนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ เหมาะสำหรับคนเท่ๆ ส่วนสีเทาดำเหมาะสำหรับคนคูลๆนะคะ ก็เดี๋ยวพามารับชม 2 คันนี้ค่ะ ราคาพอๆกันเลย 429,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,400 ตลอดสัญญากู้นะคะ แล้วก็ทั้ง 2 คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลย เดี๋ยวพามารับชมทีละคัน 2 คันนี้ค่ะจะเป็นโฉม Minor Change นะคะ ที่ได้ไฟหน้าแบบ LED เป็นตัวสปอร์ตค่ะนะคะ มาพร้อมกับ กรอบไฟตัดหมอกมา แต่ว่าไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสเราสามารถไปใส่ตกแต่งเติมแต่งได้นะคะ ขออนุญาตพามาดูสีดำกันก่อนค่ะ ป้ายทะเบียน 3 ขอไข่รอเรือ 6294 กรุงเทพมหานคร คันนี้ได้เป็นสีดำมา ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็ดูสปอร์ตเลยเหมาะกับสมกับชื่อรุ่นของเขานะคะ ที่บอกว่าเป็นรุ่นสปอร์ตเนาะ กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ตัวสปอร์ตตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวรถสีขาว ตัวรถสีเทาดำ หรือว่าตัวรถสีอื่นๆนะคะ ตัวสปอร์ตกระจกมองข้างจะได้เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เราก็รับประกันในส่วนของโครงสร้างตัวรถ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ นี่น้ำหนึ่งขออนุญาตนะคะ พามาดูนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้า สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำทรงสปอร์ตมากๆ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ และในส่วนของล้อแม็กค่ะ ได้เป็นสี two-tone ค่ะ แม็กสีรูดิสเบรกนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกเนาะตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 185/60 R 15 แม็กขอบ 15 นิ้วค่ะนะคะ มาดูสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะนี่สภาพสวยกระจกด้านข้างได้เป็นกระจกเดิมค่ะ และส่วนด้านหน้าก็ได้เป็นกระจกตาโตโยต้านะ กระจกเดิมเช่นเดียวกันนะคะพี่จ๋า มาดูกระจกด้านหน้า นี่ค่ะ สนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 มาดูภายในกันค่ะ นี่ก็เป็นทรงสปอร์ตจริงๆค่ะพี่จ๋าภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบนะคะ รุ่นนี้เดินตะเข็บได้สีน้ำเงินด้วยนะคะนี่ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ คุมโทนสีดำมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ พร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ค่ะพี่จ๋าในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะไม่ต้องพูดถึงเรารับประกันอยู่แล้วนะรอยเมคอัพเดิมสวยสามารถเข้ามาดูได้นะคะที่เพชรยนต์นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ โทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ 0961984963 วันนี้ก็พามาดูนะคะ2สีนะคะที่เป็นรุ่นเดียวกันคันนี้จะเป็นปี 2022 จดทะเบียนการใช้งานปี 2023 นะคะ จด 23 นี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนัง สภาพสวยเลยนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ ด้านหลังเสารับสัญญาณนะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ นี่ แม็กเดิมโรงงานค่ะ ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเดิมนะระบบไล่ฝ้าด้านหลังที่ปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็ตาโตโยต้าด้านหลังด้วยนะคะ นี่ 3ขอไข่รอเรือ 6294 กรุงเทพมหานคร ด้านท้าย เปิดท้ายดูกันหน่อยค่ะ นี่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด ด้านท้ายกว้างเลยนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้ ก็พับ60 40 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ถาดยางรอง นี่ค่ะ มีแผ่นพลาสติกนะคะ เป็นถาดรองด้านท้าย รถรุ่นใหม่ๆนะคะ จะได้เป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะคะ จะเป็นตัวอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉิน มาแทน นี่ค่ะ ซีลนะคะ ซิลิโคนนะคะ หรือว่าซีลมะพร้าวนะคะ จะเป็นสีไข่ไก่แบบนี้นะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อตัดแต่งนะคะ นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 นี่ค่ะตัวน็อตเดิม ไฟท้ายเดิมนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 นี่ค่ะ ด้านท้ายฝั่งนี้ มาเปิดดูด้านในค่ะ นี่ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ จะมีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ 429,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,400 นะคะ 7,300 7,400 จัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะ เป็นตัว 1.2 สปอร์ต พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ ไมล์เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 30,000 โลนะคะ 30,000 กี่พันโลเนาะนี่ค่ะ ดูข้อมูล นี่ดูตรงนี้ก็ได้ 34,949 กิโลนะคะ นี่ค่ะ ก็หน้าจอนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะเปิดไฟสักนิดนึงสตาร์ทสักนิดนึงก็ได้อะนะคะ ระบบในส่วนของแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แอร์ก็เป็นแบบระบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ 0961984963 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า อ่ะ เอามือไปโดนไฟเลี้ยวซะงั้น นี่ค่ะ คอนโซล สภาพสวยเดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้าคันนี้กันค่ะ มา โครงสร้างเดิมนะคะ 429,000 ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ นี่ ปี 22.23 นะคะ คันสีดำปี 22.23 429,000 นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าเป็นเครื่อง VVTiE นะคะ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ค่ะ พี่จ๋า ดูตัวน็อตด้านข้างนะคะ นี่ ไฟหน้าเดิมไม่มีชนหนักถึงคาน หรือว่าโครงสร้างหักนำรถออกไป เจอหลักฐานนะคะนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะพี่จ๋า น็อตเดิมนะคะ สนใจทักเข้ามาได้อะมาดูอีกคันหนึ่งคันนี้สีเทาดำค่ะ ทะเบียน 5 ขอไข่งองู 9194 กรุงเทพมหานคร ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ กระจังหน้าสีดำนะนี่ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ นี่ค่ะ แม็กขอบ 15 นิ้วแม็กเท่ากัน ยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเดี๋ยวเรามีการดูแลตรงนี้ให้กระจกมองข้างนะคะจะได้เป็นสีดำเนาะเพราะเป็นทรงสปอร์ตเนาะ 1.2 สปอร์ตนะคะเป็นรุ่นสปอร์ตส่วนภายในค่ะเหมือนกันค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันถุงลมนิรภัย7ใบค่ะคันนี้จะเป็น22แท้นะแต่ว่าส่วนคันสีดำจะเป็น 22.23 แต่ว่าคันนี้ไมล์จะน้อยกว่าไมล์อยู่ประมาณ 20,000 โลนะคะอยู่ประมาณ 26,000 โลคันนี้ไมล์ 26,000 โลค่ะ นี่ โครงสร้างเดิมการันตีค่ะ สภาพเดิมสวยอยู่ที่ชอบสีไหนนะคะสีดำก็เท่สีเทาดำก็ดูคูลๆนะคะดู สุขุมดุดันนะคะนี่ แต่ถ้าในความคิดน้ำหนึ่งนะสีเทาดำจะเป็นสีที่ดูแลง่ายกว่าสีดำนะ ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านข้าง สภาพเดิมสวยเลยค่ะมี2สี ให้ได้เลือกกันคือจริงๆแล้วอ่ะมีสีขาวด้วยแต่ว่าอันนี้น้ำหนึ่งเอาสีดำนะคะกับสี เทาดำมาเทียบกัน ให้เห็นเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะ นะสนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ มาค่ะ มาดู เมื่อกี้จะเปิดท้ายไง ล็อกต้องไปปลดล็อกเนาะ นี่ค่ะ ตัวน็อตเดิมสวยค่ะโครงสร้างทั้งสองคันนี้คือโครงสร้างเดิม นี่ค่ะแดดเริ่มส่องแล้ว 429,000 คันนี้ไมล์จะน้อยกว่าไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 26,000 โลถ้าเป็นสีดำไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 โล 30,000 กว่าโลนะคะ แต่เขาเป็น 22.23 ไงอันนี้เป็น 22 แท้ นะเป็น 22 แท้ นี่ แต่ว่าเขาได้ไมล์น้อยกว่า ได้ไมล์น้อยกว่า สนใจก็ทักเข้ามาดูได้ค่ะ นะมีสีขาวด้วยแล้วก็มีสีฟ้าด้วยนะ มีสีฟ้าที่เป็นฟ้าแบบฟ้าจ๋าเลย แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นฟ้าอ่อนๆก็มีนะคะ มีฟ้าจ๋าฟ้าอ่อนๆด้วยถ้าใครสนใจก็ทักมาวันนี้คือขอมาเทียบรุ่นที่แบบดูสุขุมสุขุมหน่อยละกันนะคะขอมาเทียบดูรุ่นที่สุขุมหน่อยสนใจทักเข้ามาค่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันคือเบาะนะคะจะเป็นเบาะอัตโนมือนะคะเป็นเบาะปรับแมนนวลนะ เบาะปรับแมนนวล มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ก็ให้ดูห้องเครื่องให้เห็นกันจะๆเลย ชอบรุ่นไหนคันไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ คือโครงสร้างหลักเราดูโครงสร้างหลักเป็นหลักนะ โครงสร้างเดิม นี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆ คานด้านข้าง สนใจทักมาค่ะ 0961984963 การันตีสภาพตัวรถสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิม คันนี้นะคะเป็นปี 2022 เนาะ ไมล์ 26,000 โล นี่ค่ะ สีเทาดำนะคะ สนใจคันไหนทักมา 429,000 จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 7,400 ตลอดสัญญากู้ค่ะ มี 2 รุ่นให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาริสที่เป็นสีดำดุดันนะคะ แล้วก็สีเทาดำที่แบบคนคูลๆรายละเอียดต่างๆนะจ๊ะพี่จ๋าทักมาหาน้ำหนึ่งได้ แอดไลน์ ID ได้ค่ะ เบอร์โทรเลยนะคะ 0961984963 ทักมาหาได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมผ่อนไม่เกิน 7,500 ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามา คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ